สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official ครับเฮ้ยมึงกางเกงปลาหมดคือชิวแต่พี่น้องครับกางเกงแล้วคือชิวแต่ว่าละ
พี่ฮ๊อดดี้มึงเสือ
เอ้ยอ๋อมันเป็นมันเป็นเทนมันเป็นเทนอันนี้เสียเป้าเอกครับ
เสือว่าเอง
อันนี้ส่งป้าหมด
มีสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์เสื้อพี่เอกไหม
สดจวดจากพี่น้องขอบคุณเกียรติ
สปอนเซอร์เสื้อหรือสปอนเซอร์กางเกงดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือฝากบอกจากกันไปเป็นกำลังใจจากหน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้ายนะครับเป็นการรับรองรับลาจากคุณบินกุสุมาประสานเสียงแคนโดยกับน้องสาวเพชรบ้านแพง
หาแต่มาลเบล
เอาไป
นักประพันธ์ของคุณพ่อแหลมทองครับครับช่วงเวลาต่อจากนี้
แขน
ครับก่อนที่สิเข้าสู่ช่วงเมดเล่เตยกันยาวๆครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอเคเลยครับพี่น้องครับ บ่าวเอกกับปลามดไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
ตลอดจนเรียนและบรรยากาศที่สงบสุขครับขอบคุณผู้หลัก
เบื่อไหม
เสื้อบ่าวเอกกับกางเกงปลามดจักมันใครเป็นใครเลย
ผู้ใหญ่ ขอบคุณมายัง ทางอำเภอ
แลกกันใจ
ที่
ชิวโพด
เจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี
เอาเอากางเกงไอเอกให้ให้
เอา
ไอ้ปลามด
พ่อใส่
ครับที่นี่ฝากพี่ฝาก
ใส่ติ
ใช่
น้องไว้ครับเพราะว่าการแสดงใดครับของทีมงานสาว
แล้วก็เอากางเกงพ่อมดอะมาให้
สุดยอดเลย
น้อยเพชรบ้านแพงต้องทุกผลิตเป็นลีลาใด
ขาลังเทือแทบสิบยูเอลกางเกงเรา
ความสวย ทั้งไทย
กางเกง
เป็นสไตล์นะ
ก่อนไปนี้ครับเพราะฉะนั้น
สไตล์เหรอ
ครับที่นี่
ใช่ จะหลุดดักแล้วอ่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้
อ๋อสไตล์หลุดดัก
ฝากพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศความมวลความสื่อจากพระเอกนางเอกทุกๆศิลปิน
พี่น้องก็สิเห็นนะครับผม ช่วงเตยล่าของทุกๆมือศิลปินเฮาก็สิเตรียมพร้อม
ทุก ตอน เตย ง่ายๆพี่น้อง ก่อนทำลา
สุขสุขคนนะครับบางคนก็
เวลาต่อจากนี้ครับผมมอบหมายพี่น้องอาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติส่งมอบงานก่อนลำที่คุณอาทิตย์ศรีอุทัย
บ่ทันได้ซึนเพราะปานใดนะครับพี่น้องจังจังเช่นฮ๊อดดี้และวิศักดิ์นะครับ อันนั้นน้องฮักแพงนะครับน้องตันนะครับผม
ขอเชิญ
เออทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมเตยล่าครับมื้อนี้อาจจะเลิกเร็วจังหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่นมาสั่งเลิกนะครับพี่น้องครับเลิกก่อนนะครับเอ้ยคือจื้อได้วะเฮ้ย
พ่อใหญ่ฮ๊อดดี้
จื้อได้วะ
พ่อใหญ่ฮ๊อดดี้ได้นี่ มื้อนั้นหนูไปเอิ้นพ่อต้นมื้อนั้นพ่อต้นเราติดรถไหมค่ะหนูเลยว่า
ว่างได้ละ
พ่อฮ๊อดดี้สวัสดีค่ะเลยว่าว่าไปกันไหนแล้ววะ
<laughs> ลงติคุณน่ะโอ้ยผู้นางเอกนางเอกไงกับพระเอกไงเพิ่นมาโอ้สวัสดีครับ
ตอนหนูไปเรียกสะเดิดตื่นมันบ่
แมนตกใจเบิดนึกว่าผู้ใดมาบุกเต็นท์อ้ายพี่น้องเฮาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องครับ
วันนี้เลิกเร็วผิดปกติ
โซ อ่าเขามาสั่งเลิกเจ้าเจ้าภาพมาสั่งเลิกครับโอ้ยผลนั้นเอกสองเอกพี่น้องครับเอกเอกหน่อยกับเอกใหญ่เอกใหญ่กับเอกหน่อย
น่ารักจังเลย
นั่งน้ำตาน้องแก้มยังอยู่เดือนเอ้
นะ คนหลายบอ
และหนูภูเขายิ้มแย้มที่เขาสู่นอนนั้น
แล้วพี่น้องไปซ่อง ไปซ่องเมืองคนจังหน่อยนะพี่น้องครับ
หากหลักน้อแฟน
พักละเนาะแฟนผมเอ้ยได้จงตา
ได้จมน้ำได้ยืน
ได้เยือน
เอาจัว
ขอบคุณทีมงานคณะกรรมการขอบคุณทีมงานอสม
โอ้ยมีคน
ครับผมขอบคุณหน่วยงาน ราชการทุกท่านนะครับ
โอ้ยเด็กน้ำใช้จินตนาตาน้องแต่น้องหัวห้องแต่น้องเขาเราทำหากผู้สาวของเองห้องน้องแล้วหัวใจแต่แต่น้องสั่งทำลงไปใจคนไปเอาเป็นแม่ลูกเขาบ้าก็มีแต่เจ้าใจสอง
เก็บของแล้ว
ว่าเธอขอจะมาก็สมบัติสักเห็นตะลงมาสอยนักนักนอ
ไม่โดมแล้วเก็บของแล้วพี่น้องครับ แล้วเบิดหน้าที่แล้ว ล้างหน้าพร้อมเรียบร้อย วันนี้เลิกเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า เจ้าภาพมาสั่งแล้วครับสั่งให้เลิกแล้ว เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวแล้วแต่ละคนนะครับผม ไม่ลูกจะมาขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง วันนี้เขาก็อาจจะเลิกเร็ว เพราะว่าเขาเดินทางไกลสักหน่อยนะครับผม วันนี้เจอกันที่อำเภออุทุมพรพิสัยครับผม จังหวัด ศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้พ่อฮอดฉากหาปลา เลิกก่อน จบที่ฉากเจ็ดนะครับวันนี้ครับผม
เอามือดีเจ้มือดี ค่อยอ่อนซ่อนแถวมือหนาเด้เนาะ ขอบพระคุณเจสุดลาย ลายหนองคาย ปิ่นกุสุมาเพชรบ้านแพงกับการกลอนลำพบรักหัวลำโพง
เหลี่ยมเหลี่ยมยับยับ เหลี่ยมยับยับ ดาวรุ่งดาวรุ่ง ดาวรุ่งดาวรุ่ง ยาวพี่น้อง ยาวเราทั้งหนาม้วนแล้วพี่น้องครับ เพราะสิได้เตยล่าจากเพลงนี่มันสิเบิดก่อน เป็นยังไงมันว่ามันนี่มันมัน
พอได้อยู่ครับขอบคุณกำลังใจทางไลฟ์สดด้วยนะครับบ้านพลังรัก
บ้านพลังรักมันปะครับ น้องมานะนะครับผม
อะไรนะครับ
น้องมานะเพชรบ้านแพง
ใช่ครับ
บ้านพลังรัก นี่ มาหลายแล้วมาหลายแล้วแตกสวดสวด พ่อมูแล้วแตกสวดสวด
เขาบอกว่าฟังลำเพลินแล้วมันเสมอหัวใจ กับสุดยอดของลำเพลินเงินล้านโลกราชทาน
เชิญเชิญเชิญ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ ล่าพี่น้องเพียงสมีก่อนกันแล้วกันครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฮอตพอบนะครับเด้อ ขออนุญาตเอาไปเตะล่าก่อนครับผมคุณอ่ะแตกสดๆออกมาแล้ว มาไล่ย่อยยับยังโอ้ สุดยอด คุณอ่ะมาแล้วทางผิดก็ได้ คุณอ่ะ บ๊ายบาย